ปริญ TV
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านขนมกัญญานะครับ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะครับ อยู่ใกล้ๆนี่ ใกล้ๆริมน้ำบ้านโป่งเลยนะ โอเค นี่ก็คือร้านของเขานะครับ ไปปีนพาเข้าไปหน่อยเลย นี่ มีเป็นร้านกาแฟนะครับ ขนม โอ้โห นี่คือทางเข้าร้านเขา หน้าร้าน นี่ก็คือที่เคาน์เตอร์ของเขานะครับ นี่มีพวกขนมเยอะแยะเลย ทั้งขนมเค้ก แล้วก็ขนมไทยด้วยนะ นี่ มีบ๊ะจ่างขนมไทย ขนมจีบ ไหนมีขนมชั้นด้วยเหรอ นี่ ทองม้วน โอ้โหเยอะอ่ะ อันนี้คือฟักทองทอดกรอบไงคะ
ตอนนี้
อันนี้เผือกทอดไงคะ เยอะแยะเลยอ่ะ สังขยา ใช่ข้างบนค่ะ นี่ก็เป็นที่นั่งทางด้านนอกของร้านนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ายๆอยู่เนอะก็ยังร้อนๆอยู่ ก็นิยมนั่งทางด้านใน นี่มัน
เก้าอี้ร้อนแต่ว่าพวกกระโปรง
อ๋
นั่งเลยไม่ร้อน
อโอเค นี่ก็คือตรงริมน้ำตรงเทศบาลบ้านโป่งเลยนะ
มีเก้าอี้ตรงนี้
ใช่ โอ้โห ร้านสวยไหม สวยมากเลย โอเค ไป นี่ก็มีน้ำดื่มฟรีด้วยนะ ที่ร้าน แต่ต้องบริการตนเองใช่ไหมคะ นี่ โอเค เยี่ยมเลย สำหรับร้านนี้ก็มีที่นั่ง2ชั้นนะ นี่ด้านล่าง แล้วก็ด้านบนนะครับ มีกาแฟเครื่องดื่มขายด้วยนะ นี่ ปินปินก็เลือกทอฟฟี่เค้กกินที่นี่ใช่ไหมคะ นี่กำลังกินน้ำเปล่าอยู่ นี่ทอฟฟี่เค้ก โอ้โห ไงบรรยากาศร้านสวยงามไหม
น้ำเย็นด้วยนะคะ
น้ำเย็นด้วยเนาะ โอเค
เป็นช็อกโกแลตหมดเลยแล้วก็มีถั่ว
มาแล้วนะคะทอฟฟี่เค้กของน้องปินปินนี่ โอ้โห เครื่องดื่มเราก็ได้มาแล้วนะครับ เอสเย็นกับคาปูชิโน่ใช่ไหมคะ นี่ปินปิน ได้แล้ว โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมมาอุดหนุนขนมร้านป้ากัญญากันนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย